เคยเป็นไหมครับเวลาที่เรานะครับจะจัดพอร์ตกองทุนรวมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะลงทุนตัวไหนและไม่รู้ว่าจะจัดสัดส่วนพอร์ตยังไงดีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยที่ยังไม่รู้นะครับก็ลองฟัง episode นี้ดูนะครับพอฟังจบเนี่ยก็จะได้เห็นภาพรวมนะครับมากขึ้นและแนวทางในการจัดพอร์ตด้วยนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับก็อยากฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับพอมีคนสนใจเนี่ยในอัลกอริทึมของ YouTube นะครับก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าช่องนี้นะครับยังมีคนสนใจอยู่คนที่สนใจเหมือนเรานะครับก็จะได้เห็นช่องผมด้วยนะครับเพียงแค่นี้ก็เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ถัดๆไปและจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ช่องผมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผมหนึ่งวรเมธีจากช่อง The Defensive นะครับสำหรับเทคนิคในการช่วยจัดพอร์ตกองทุนรวมยังไงให้ปังนะครับผมก็จะสรุปไว้เป็นสาม part นะครับแล้วในท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีตัวอย่างในการจัดพอร์ตให้ดูกันนะครับส่วนในเนื้อหานะครับจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ใน part ที่หนึ่งนะครับเป้าหมายในการลงทุนตัวผู้ลงทุนเองนะครับก็ต้องรู้ว่ามีเป้าหมายในการลงทุนเนี่ยเป็นแบบไหนชอบลงทุนแบบไหนและเหมาะกับการลงทุนแบบไหนสไตล์การลงทุนของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะแบ่งเอาไว้สามประเภทนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยู่ในสามประเภทเนี่ยไม่เป็นไรนะครับสามารถเพิ่มเอาเข้าไปได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของความคิดนะครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพียงแค่เรานะครับสามารถนำไปปรับใช้กับสไตล์ของเราแล้วมันเป็นผลดีนะครับซึ่งตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ในการลงทุนประเภทที่หนึ่งเองนะครับก็คือการออมและปกป้องความเสี่ยงไปในตัวนะครับหรือก็คือ capital protection นะครับในการลงทุนประเภทนี้นะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของการลงทุนในจำพวกตั๋วเงินคลังตราสารในตลาดเงินส่วนมากนะครับก็จะเป็นการลงทุนเนี่ยที่มีความเสี่ยงต่ำถึงต่ำมากซึ่งในการลงทุนประเภทนี้นะครับก็เหมาะกับผู้ที่มีความสามารถเนี่ยในการรับความเสี่ยงเนี่ยได้น้อยนะครับ ในประเภทที่สองนะครับก็คือการต้องการที่จะมีรายได้ประจำจากการลงทุนนะครับหรือก็คือ current income นะครับใน current income นะครับส่วนมากเนี่ยก็จะลงทุนในจำพวกตราสารที่จ่ายดอกเบี้ยนะครับและจำพวกหุ้นปันผลนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็มีความเสี่ยงเนี่ยตั้งแต่ระดับต่ำจนถึงปานกลางซึ่งในการลงทุนประเภทที่สองนะครับก็เหมาะกับผู้ที่มีความสามารถในการรับความเสี่ยงเนี่ยมากขึ้นนะครับจนไปถึงในระดับปานกลางนะครับ ต่อมานะครับประเภทที่สามการเก็งกำไรส่วนต่างของราคานะครับ Capital Appreciation นะครับใน Capital Appreciation นะครับส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นที่เน้นลงทุนนะครับให้ความสำคัญกับกำไรส่วนต่างของราคาเป็นหลักนะครับซึ่งการลงทุนประเภทนี้นะครับก็จะมีความเสี่ยงเนี่ยที่สูงพอตัวเลยนะครับซึ่งส่วนมากนะครับก็จะเน้นลงทุนไปจำพวกตราสารทุนนะครับหรือกองทุนรวมหุ้นนะครับและพวกกองทุนทางเลือกนะครับจำพวกน้ำมันหรือทองคำนะครับและเพื่อง่ายต่อการจัดพอร์ตนะครับเราเองเนี่ยก็ต้องรู้เป้าหมายของตัวเองซะก่อนนะครับถ้ารู้เป้าหมายในการลงทุนของตัวเองนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีและง่ายต่อการจัดพอร์ตด้วยนะครับ Part ที่สองนะครับความสามารถในการรับความเสี่ยงตามช่วงอายุ ตัวผู้ลงทุนเองนะครับก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถในการแบกรับความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับช่วงอายุของเรานะครับซึ่งช่วงอายุนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามเฟสนะครับ ในช่วงเฟสที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นช่วงอายุที่ไม่เกินสามสิบปีนะครับในช่วงอายุที่ไม่เกินสามสิบปีเนี่ยเป็นช่วงอายุที่สามารถแบกรับความเสี่ยงได้มากนะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของระยะสะสมความมั่งคั่งนะครับ ต่อมานะครับในเฟสที่สองเนี่ยก็จะเป็นช่วงอายุที่เกินสามสิบปีแต่ว่าไม่เกินห้าสิบห้าปีนะครับเป็นช่วงอายุที่สามารถแบกรับความเสี่ยงเนี่ยได้อยู่ในระดับปานกลางนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ยใช้เงินจากระยะแรกนะครับก็คือเฟสแรกเนี่ยไปลงทุนแล้วเกิดการสะสมความมั่งคั่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าเฟสที่สองนะครับเราก็จะต้องปรับความเสี่ยงในการลงทุนนะครับลดลงนะฮะเพื่อที่จะไม่เกิดการผิดพลาดนะครับและเกิดความมั่นคงเนี่ยมากที่สุดนะครับซึ่งความเสี่ยงในการลงทุนช่วงอายุในเฟสที่สองนะครับก็จะมีตั้งแต่ระดับต่ำจนถึงระดับปานกลางนะครับ เฟสที่สามนะครับช่วงอายุเกินห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะครับเป็นช่วงที่เกษียณอายุนะครับและความสามารถในการรับความเสี่ยงเนี่ยได้น้อยลงนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้เงินสะสมเอาไว้เนี่ยมาลงทุนต่อนะครับซึ่งเงินสะสมเอาไว้นะครับก็มาตั้งแต่เฟสที่หนึ่งถึงเฟสที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการลงทุนนะครับในช่วงอายุเกินห้าสิบห้าปีเนี่ยก็ต้องวางแผนอย่างรัดกุมนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นมานะครับการหาเงินกลับมาใหม่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับคนที่อายุมากแล้วซึ่งในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีความเปราะบางในการลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเน้นการลงทุนนะครับที่มีระดับความเสี่ยงเนี่ยที่ต่ำจนถึงต่ำมากนะครับเพื่อลดความผิดพลาดในการลงทุนนะครับและปกป้องความเสี่ยงไปในตัวด้วย Part ที่สามนะครับกองทุนรวมแต่ละประเภททำไมนะครับต้องทำความรู้จักกองทุนรวมแต่ละประเภทกันก่อนนะครับเรานะครับก็ต้องรู้กันก่อนว่ากองทุนแต่ละประเภทนะครับมีความเสี่ยงในระดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับพอเรารู้ความเสี่ยงเนี่ยมันจะง่ายต่อการจัดพอร์ตนะครับและจะสามารถลดความผิดพลาดในการลงทุนของเราด้วยนะครับโดยผมนะครับก็จะแบ่งกองทุนรวมเนี่ยออกเป็นสามกลุ่มนะครับในกลุ่มที่หนึ่งกองทุนรวมความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่สองกองทุนรวมความเสี่ยงระดับปานกลางกลุ่มที่สามกองทุนรวมระดับความเสี่ยงสูง ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นกองทุนรวมประเภทความเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยความเสี่ยงตั้งแต่ระดับที่หนึ่งนะครับจนไปถึงระดับที่สามมาดูกองทุนความเสี่ยงระดับที่หนึ่งกันก่อนนะครับนั่นก็คือกองทุนรวมตลาดเงินในประเทศนะครับโดยตัวกองทุนเองนะครับก็จะเน้นลงทุนในเงินฝากตั๋วเงินและตราสารหนี้นะครับที่มีอายุเฉลี่ยไม่เกินหนึ่งปี ส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้เป็นที่พักเงินระยะสั้นกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูกองทุนประเภทความเสี่ยงระดับที่สองนะครับก็คือกองทุนรวมตลาดเงินต่างประเทศนะครับ โดยตัวโครงสร้างการลงทุนเองนะครับก็จะเหมือนกองทุนรวมตลาดเงินในประเทศนะครับ แต่จะไปแตกต่างตรงที่ว่าจะมีบางส่วนนะครับที่ไปลงทุนในต่างประเทศ ต่อมานะครับก็มาดูกองทุนรวมความเสี่ยงระดับที่สาม ซึ่งก็คือกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลนะครับ โดยตัวกองทุนเองนะครับก็จะเน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล หรือพันธบัตรรัฐวิสาหกิจนะครับที่มีอายุมากกว่า หนึ่ง ปี โดยตัวกองทุนรวมประเภทความเสี่ยงต่ำนะครับตั้งแต่ระดับความเสี่ยงที่ หนึ่งถึงสาม นะครับก็จะมีความเสี่ยงเนี่ยที่น้อยมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตอบโจทย์กับผู้ที่สามารถรับความเสี่ยงเนี่ยได้ไม่มาก หรือผู้ที่ต้องการหากองทุนรวมนะครับที่มีความเสี่ยงเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ ต่อมานะครับก็มาดูกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มประเภทความเสี่ยงในระดับปานกลาง ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงตั้งแต่ระดับที่สี่จนถึงระดับที่ห้านะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับในความเสี่ยงระดับที่สี่นะครับก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับเป็นกองทุนรวมนะครับที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในภาครัฐหรือภาคเอกชนตัวอย่างนะครับเช่นพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรรัฐวิสาหกิจนะครับตั๋วเงินคลังและหุ้นกู้เอกชนนะครับต่อมานะครับความเสี่ยงกองทุนในระดับที่ห้านะครับกองทุนรวมผสมซึ่งตรงนี้นะครับในกองทุนรวมผสมเองเนี่ยก็สามารถลงทุนเป็นสินทรัพย์อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากตราสารหนี้หุ้นนะครับหรืออื่นๆซึ่งสัดส่วนการลงทุนพวกนี้นะครับจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของกองทุนนั้นๆนะครับโดยในกองทุนรวมความเสี่ยงระดับปานกลางนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงระดับที่สี่จนถึงระดับที่ห้านะครับก็เหมาะกับผู้ที่ต้องการมีรายได้สม่ำเสมอนะครับไม่มีเวลาบริหารพอร์ตนะครับต่อมานะครับกลุ่มที่สามกลุ่มกองทุนรวมนะครับที่มีความเสี่ยงในระดับสูงก็จะมีความเสี่ยงตั้งแต่ระดับที่หกถึงระดับที่แปดนะครับซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเริ่มจากความเสี่ยงกองทุนระดับที่หกนะครับก็คือกองทุนรวมตราสารทุนนะครับซึ่งกองทุนรวมตราสารทุนนะครับก็จะเน้นลงทุนในหุ้นนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับส่วนสัดส่วนในการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นหมวดหมู่ไหนนะครับหรือว่าเป็นหุ้นของบริษัทไหนเนี่ยก็ต้องดูตามนโยบายของกองทุนนะครับต่อมานะครับความเสี่ยงระดับที่เจ็ดกองทุนรวมตามหมวดหมู่อุตสาหกรรมนะครับซึ่งในกองทุนรวมตามหมวดหมู่อุตสาหกรรมนะครับก็จะเลือกลงเฉพาะเจาะจงนะครับอย่างเช่นพวกหุ้นธนาคารพวกหุ้นสื่อสารพวกหุ้นโรงพยาบาลนะครับในกองทุนหมวดหมู่อุตสาหกรรมนะครับตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงเนี่ยอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือ concentration risk นะครับหรือว่าความเสี่ยงนะครับที่เกิดจากการกระจุกตัวเนื่องจากว่ากองทุนหมวดหมู่อุตสาหกรรมนะครับก็จะเลือกลงทุนในเฉพาะกลุ่มหุ้นนั้นๆแยกกันไปนะครับต่อมานะฮะความเสี่ยงในระดับที่แปดนะครับกองทุนรวมทางเลือกในกองทุนรวมเนี่ยก็จะเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นทางเลือกนะครับอย่างเช่นทองคำน้ำมันนะครับซึ่งกองทุนรวมทางเลือกนะครับพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงเนี่ยที่อยู่ในระดับสูงนะครับและมีความผันผวนเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องศึกษาโครงสร้างในการลงทุนและทำความเข้าใจก่อนการลงทุนกันด้วยนะครับกลุ่มกองทุนรวมความเสี่ยงสูงนะครับตั้งแต่ระดับที่หกถึงแปดเนี่ยก็เหมาะกับคนที่สามารถรับความเสี่ยงนะครับได้มากจริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วครับตัวอย่างในการจัดพอร์ตนะครับซึ่งตัวอย่างในการจัดพอร์ตนะครับก็จะใช้ข้อมูลนะครับที่อิงจากสิ่งที่อยู่ใน part ที่หนึ่ง สอง และ part ที่สามนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยเป้าหมายในการลงทุนความสามารถในการรับความเสี่ยงตามช่วงอายุและความเสี่ยงของกองทุนรวมแต่ละประเภทใน step ที่หนึ่งนะครับก็คือการเลือกเป้าหมายการลงทุนซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างเนี่ยจากตัวผมเองนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็อยากมีรายได้ประจำนะครับจากการลงทุนนั่นก็คือ current income นะครับซึ่งใน current income เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะลงทุนในความเสี่ยงตั้งแต่ระดับที่หนึ่งถึงห้านะครับต่อมานะครับใน step ที่สองเนี่ยความสามารถในการรับความเสี่ยงนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็อายุ ยี่สิบหก ปีและยังไม่เกิน สามสิบ ปีจำได้ใช่ไหมครับว่าถ้าอายุไม่เกิน สามสิบ ปีเนี่ยความสามารถในการแบกรับความเสี่ยงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็สามารถเลือก product ที่ผมอยากลงทุนได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็มาใน step ที่สามนะครับจัดสัดส่วนการลงทุนโดยแยกความเสี่ยงแต่ละประเภทของกองทุนออกมานะครับซึ่งในสัดส่วนเนี่ยเราจะกำหนดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมีกลุ่มทั้งหมดที่เราจะลงทุนเนี่ยสามกลุ่มก็คือประเภทความเสี่ยงต่ำประเภทความเสี่ยงระดับปานกลางและประเภทความเสี่ยงสูงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะแยกสัดส่วนออกเป็นตามนี้นะครับในประเภทความเสี่ยงต่ำนะครับผมลงทุนไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและลงทุนในกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในความเสี่ยงระดับปานกลางนะครับก็สัดส่วนเนี่ยให้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและกองทุนที่ลงไปนะครับก็จะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมแบบผสมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมานะครับกลุ่มความเสี่ยงสูงซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ลงไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในตราสารทุนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรม ยี่สิบ และทางเลือกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวอย่างในสัดส่วนของการลงทุนซึ่งตรงนี้นะครับเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำและมาปรับใช้กันได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องลงแบบผมเป๊ะๆนะครับสำหรับคนที่เข้าใจในความเสี่ยงและเข้าใจในสไตล์ของตัวเองนะครับแล้วก็รู้ว่าประเภทของเรานะครับเป็นประเภทแบบไหนมีสไตล์การลงทุนเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถเอามา adapt ใช้และปรับใช้ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องตามนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกจริงๆครับเน้นความเข้าใจในการลงทุนเพราะว่าถ้าผลลัพธ์นะครับออกมาโอเคซึ่งตรงนี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการลงทุนในระดับหนึ่งแล้วนะครับ